เอานะครับผมก็สวัสดีครับ พบพ้อกันครับผม อยู่กับนายเท่กุดานุ่มไทย Channel ครับผม YouTube ที่เกี่ยวกับจักรกลการเกษตรนะครับพี่น้อง เอานะครับผมมื้อนี้กะ 13 กันยายน 2566 นะครับพี่น้อง มื้อนี้กะได้สั่งสินค้าเกี่ยวกับอุปกรณ์แต่งจักรกลการเกษตรเฮานี่แหละครับ เป็นใบตัดลูกหมู 4 นิ้ว ใบหินเจียพี่น้อง สั่งมาในลาซาด้าครับผม สั่งมาหนึ่งชุด เอ้ย สองชุดครับ ชุดละ 50 ใบ ผมสั่งมา 100 ใบครับ สั่งมา 100 ใบ 100 ใบก็ 388 บาท ประมาณนี้ครับ มันก็สิตก คันเฉลี่ยเป็นใบก็สิตกเป็นใบละ 3 บาท 88 สตางค์ เดี๋ยวเราสิมาพาพี่น้องมาแกะเบิ่งพี่น้อง เบิ่งนำกันครับ สั่งมาจากบางรักพัฒนา นนทบุรีครับผม ไม่ได้บางบัวทองพี่น้อง เดี๋ยวมาแกะเบิ่งครับ แกะดูครับผม อันนี้ก็เป็นเลขพัสดุครับ เดี๋ยวผมสิแกะมือเดียวครับ อาจจะยากแหน่จักหน่อย เบิ่งเด้อพี่น้อง เบิ่งนำกันครับ ใบตัดลูกหมูใบละ 3 บาท 88 สตางค์นะครับผม แต่ว่าถ้าไปซื้อในร้านวัสดุมันแพงนะครับ นี่แหละครับ 10 บาท <laughs> 10 ถึง 15 20 พู้นละ ลางหม่อง 100 ใบ ฝาเปิด อ่ะ มาตั้งนี่แหละครับ นี่หม่องตั้ง โอ้ แพ็คมาแบบนี้เลยครับ เป็นกล่อง กล่องสังกะสี นี่ครับ ลักษณะใบ แพ็คใส่ถุงพลาสติกนะครับ ใบละ 3 บาท 88 สตางค์ครับผม ขนาดสิครบแล้วครับเนี่ย น่าจะม้วนละ25นะ มานับเบิ่งครับ 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 20 21 22 23 24 25นะครับ เป็นม้วนละ25ใบ25 50 100ครับครบ เดี๋ยวมาดูเนื้องานกันหน่อย แต่ความคมนี่ยังไม่รู้นะครับ เป็นใบ 1.2 นะครับ 1.2 ใบไม่หนานะครับ 1.2 มิล เดี๋ยวต้อง ลองตัดดูนะครับ ว่ามันจะคมจะทนสักแค่ไหนนะครับเนาะ เอาเจอกันคลิปหน้าครับ